อันนี้เป็นตะแกรง มีรูใช้ร่อนแป้งหรือว่าใช้แบบกันน้ำมันกระเด็นอะไรเงี้ย ใช่ไหม ถ้าเกิดและนี่น้ำแก้วน้ำธรรมดาถ้าเกิดเทน้ำใส่นี่ มันทะลุใช่ไหมมันมันไหลผ่านใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้ เอามือปิด ปิดเพื่อเพื่อปิดปากแก้วอะนะเพื่อแล้วก็พลิกชุบ นะ โอเคแล้วคราวนี้เอามือออก อ่า น้ำไม่ออกมา เนี่ยดูด้านใต้ดูเนี่ยดูด้านใต้ น้ำก็อยู่งั้นอ่ะมันไม่ ไม่ออกมา ถ้าเอานิ้วจิ้มจิ้มน้ำก็ยังติดนิ้วออกมานะมันยัง ตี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 มันก็มีหยดหยดออกมาแต่ว่า เนี่ยไอแรงตึงผิวของน้ำน้ำที่มันเกาะอยู่กับ ขนลวดตรงเนี้ย แล้วก็จับกับน้ำด้วยกันเองมันมันมีแรง ดูดกันตึงผิวอ่ะมันเลยใช้ พยุงไอ้น้ำข้างบนได้หมดเลยไม่หล่นลงมา แค่นี้นะ เจ๋งเนาะเดี๋ยวเราเล่นดูไหมเนี่ยถ้าเกิดเล่นที่บ้านเลยก็ได้มีตะแกรงอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องมาเล่นเดี๋ยวเล่นในบ้านนะเดี๋ยวบางทีมันพลาดได้ที่สำคัญคือตอนพลิกอ่ะตอนพลิกต้องปิด
เอางี้ดิ
ปิดให้มัน ปิดให้มัน ครบทั้ง อะไรนะปิดให้ให้ปิดทั้งฝาฝาฝาแก้วอย่างเงี้ย
เรื่องพนันของพี่ทิม
อะไรป่ะ
ก็คือให้พี่ทิมนอนแล้วจ้างความดูนี่น่าจะหกเปล่า
ใช่ ฮึช
หกโดนถีบหนึ่งครั้งแต่ถ้าไม่หก พี่ทิมโดนถีบเอา
ทาดาจบพอ